หวัดดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคุยคุยคุยที่ด่านในกับผมโบ๊ท
และมีนจ้า วันนี้ขอบอกเลยว่าเราจะพาทุกคนไปเจอกับตำนานข้างทางที่ยังมีลมหายใจ
พูดแบบนั้นเดี๋ยวเขานึกว่าเราจะไปสัมภาษณ์ผี ไม่ใช่นะครับท่านผู้ฟัง วันนี้เราจะเล่าถึงรถก๋วยเตี๋ยวตาไก่หนึ่งใน signature ของตำบลด่านในบ้านของเรา
ใช่แล้ว วันก่อนนะโบ๊ทฉันนั่งรถผ่านปากทางบ้านละเลิงพิมานใช่ปะ ก็เห็นรถก๋วยเตี๋ยวตาไก่ขับสวนไปทางด่านนอก ฉันนี่แบบ เฮ้ย ตาไก่มาทางนี้ได้ไง
ปกติเขาอยู่ด่านในไม่ใช่หรอ
ใช่ แล้วตาไก่เขาจะมีจุดจอดประจำหลายที่เนอะ แต่บางทีคนแถวนั้นก็แค่โบกมือเรียกให้จอดข้างทางแล้วก็ซื้อเลย เดี๋ยวตาไก่ก็เบรกจอดทันที
ตาไก่เนี่ยคือแบบถ้าตำบลเป็นร่างกายอ่ะ ตาไก่นี่คือเม็ดเลือดแดงเลยนะ วิ่งวนส่งพลังงานให้กับทุกมุม
โอ้ยเปรียบซะเห็นภาพเลย แต่จริงนะโบ๊ทก๋วยเตี๋ยวตาไก่อร่อยมาก ถึงขั้นที่วันไหนฉันขี้เกียจออกไปไหน ก็ได้ตาไก่นี่แหละผ่านมาช่วยชีวิตไว้
เออ เคยกินเหมือนกัน น้ำซุปเขาโคตรหอม หมูก็นุ่ม กินแล้วแบบโอ้มันใช่
ฉันชอบก๋วยเตี๋ยวน้ำใส
ต้องสั่งพิเศษด้วยนะ
ที่ฉันทึ่งมากคือ แกอายุเยอะแล้วนะ แต่ยังขับรถไปทั่วทั้งตำบลได้ทุกวัน แข็งแรงกว่าเด็กวัยรุ่นบางคนอีก
ใช่ ตาไก่น่าจะอายุ หกสิบ กว่าแล้วไหม
ประมาณนั้นแหละ แต่ดูจากเรี่ยวแรงเขา ฉันว่าน่าจะเกิน หกสิบห้า ไปแล้วนะ วันก่อนเพื่อนฉันบอกว่าเห็นแกไปขายถึงหน้าอบตด่านนอก บอกเลยว่าโคตรไกล
ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย เหมือนเขาไม่หยุดนิ่งอ่ะ ทั้งๆที่บ้านเขาก็มีร้านอาหารอยู่แล้วนี่
ใช่ บ้านเขาเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยว ผัดกะเพรา อาหารตามสั่งครบชุดเลยนะ คนก็เยอะทุกวัน แต่ตาไก่ก็ยังออกมาขายเองอยู่เหมือนเดิม
เฮ้ย แบบนี้มันสะท้อนหลายอย่างเลยเนอะ คือบางคนพอมีร้านมีลูกค้าประจำก็เลือกจะพักอยู่บ้านเฉยๆ ให้ลูกหลานดูแลร้านแทน
แต่นี่ไม่เลย ตาไก่ขยันมาก ฉันยังนึกถึงญาติเราคนหนึ่งเลย อายุพอๆกัน เดินยังแทบไม่ไหว แต่ตาไก่นี่ขับรถ ปรุงก๋วยเตี๋ยว เสิร์ฟแล้วยังยิ้มแย้มได้อีก
เอาจริงนะ มีความสุขด้วยอ่ะ เขาไม่ได้ทำแบบฝืนตัวเองนะ ฉันว่าตาไก่แกรู้สึกสนุกกับการออกไปพบปะผู้คนด้วยซ้ำ
จริง แล้วพอเศรษฐกิจช่วงนี้มันไม่ค่อยดี คนขายของกินก็เยอะขึ้นเนอะ แต่คนกินก็ไม่ได้เพิ่มตามอ่ะ
ทำให้การแข่งขันมันสูงขึ้นทุกวัน แต่ที่ครอบครัวตาไก่อยู่รอดมาได้ เพราะความขยันนี่แหละ ไม่ใช่แค่มีของอร่อย แต่เขาเสมอต้นเสมอปลาย
แล้วเรามานั่งคิดอะโบทคนอายุยังไม่ถึง สามสิบ บางคนยังบ่นเหนื่อยไม่อยากทำงาน แต่ตาไก่นี่ขับรถขายของเองทุกวันในแดดร้อนๆ
พูดแล้วรู้สึกอายเลยนะ จริง ๆ ตาไก่นี่เหมือนกระจกสะท้อนสังคมเลย ว่าเรามีแรงเราก็ควรใช้ให้เต็มที่ ยังไงซะ มันก็คือการดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดเหมือนกัน
ใช่ บางทีเราเอาความสะดวกสบายไปแลกกับสุขภาพโดยไม่รู้ตัว แต่มาดูตาไก่ เขากลับเลือกออกแรงเพื่อแลกกับสุขภาพดีกับรายได้ไปพร้อมกัน
ใครฟังอยู่แล้วกำลังท้อ ลุกไม่ขึ้น หรือรู้สึกเหนื่อยใจกับชีวิต อย่าเพิ่งหมดไฟนะครับ แค่นึกถึงตาไก่ที่ยังลุยอยู่ทุกวัน เราก็ยังสู้ได้อีกเยอะ
อยากให้ใครที่ผ่านมาทางด่านใน ลองแวะกินก๋วยเตี๋ยวตาไก่ดูสักครั้ง แล้วจะรู้ว่าความอร่อยที่มาจากความตั้งใจจริง มันมีรสชาติยังไง
และถ้าคุณโชคดีพอที่จะได้เห็นรถก๋วยเตี๋ยวตาไก่ จงรีบวิ่งออกไปเลย เพราะคุณกำลังจะได้เจอกับตำนาน
สุดท้ายนี้พวกเราขอส่งกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังสู้ชีวิต และอย่าลืมว่าถ้าตาไก่ยังสู้ คุณก็สู้ได้นะ
แล้วพบกันใหม่ในคุยคุยคุยที่ด่านในตอนหน้า วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ท่าขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ